เดี๋ยวผมพิมพ์ท้าไปในไลฟ์ก่อนแล้วกันโอ้โหเขายังไลฟ์อยู่เลยเอ้ยมันปังหมดแล้วเว้ยเฮ้ย
อยากโดนพี่ไม้งัดใจจะขาดแล้วเนี่ยเฮ้ยคุณนนท์ครับ
เฮ้ยเห็นแล้วว่ะ
สุ่มไหมครับ
อุ้ย
คนเห็นผมสุ่มไหมครับคุณอยากจะงัดกับราคาผมเหรอคุณอยากงัดกับราคาผมเหรอเฮ้ยทุกคนมีคนมาท้าว่ะเฮ้ยมีคนมาท้าว่ะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับอย่างที่ผมได้พูดเอาไว้ในคลิปที่แล้วว่าเราจะมาตบคนคนหนึ่งในขณะที่เขากำลังไลฟ์และเขาคิดว่าเขาดวงดีจัดเลยโอ้โหผมไปแอบดูมาโคตรแอกเลย
อิจฉาสิอิจฉาแล้วสิโอ้สีทองสีทอง โอ้
แอกเกินอ่ะบักไม่ใจร้าวกูยอมไม่ได้มันดวงดีเกินขนาดนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องเบิกงบเมียมาเติมสักชุดหนึ่งแล้วก็เปิดสักชุดหนึ่งก่อนที่จะไปดวลกับมันฉะนั้นเดี๋ยวขอไปเรียกเมียว่าจะเติมตัวนี้เพราะว่ามันเป็นรหัสของเมียรหัสเมียกูแม่งได้ตัวดีกว่ากูกูเลยต้องยอมมาเล่นตัวนี้แทนแป๊บหนึ่งเมียเติมตังค์หน่อยนะ1,000นะ นี่คือแพ็คที่เราซื้อเอาไว้เป็นแพ็ค899 บาทเมื่อกี้นี้เป็นแพ็คนี้นี่พอดีซื้อในคอมไม่ได้เสียดายไม่งั้นจะกดโชว์ให้ดูหน่อยแต่เมื่อกี้ซื้อไปแล้วเป็นแพ็คในตำนานมันออกไปแล้วนะว่ามันได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็มีแพ็คนี้น่าสนใจอยู่นะ 1,500 แต่ว่าไม่เอาดีกว่ามาเดี๋ยวเราเปิดดูกันหน่อยซิว่าเราจะได้ตัวอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวกดรับทั้งหมดไปเลยแต่ว่าเอานี้ก่อนแต่ว่ามันได้การในตำนานเลยนะก็กดรับทีละอย่างแล้วกันกดรับทีละอย่าง ลองดูการ์ดสีม่วงหน่อยสิว่าเราดวงดีหรือเปล่าก่อนที่เราจะไปงัดกับคนอื่นเนี่ย คูณ2โชเฮ้ยเชี่ยเคแค่ตายแล้วไอ้ไม้เตรียมตัวเลย <laughs> ไม่คิดว่าจะดวงดีขนาดนี้นะครับได้อนุบิดมาผมบอกเลยตัวนี้ตีแล้วก็ตัดเลือดฝั่งนู้นแล้วเพิ่มเลือดตัวเองแล้วเพิ่มเลือดในทีมเดียวกับเราอีกงงกันดิเก่งนะตัวนี้โดนละ1ดอกเดี๋ยวเข้ามาเปิดตำนานทีเดียวเดี๋ยวไปลุ้นในธรรมดาก่อน นี่เราเปิดอันนี้ก่อน10 อันนะครับเอาไว้ขำๆเพื่อมีสีส้มเปิดเลยฟุ๊บ ชปะกันละโอ้โหเชี่ยแม่ง แสดงว่าใช้ดวงหมดแล้วเมื่อกี้ไม่ได้หาอะไรเลยนะครับ ได้อะไรป่ะได้นกมา ว้า <laughs> ได้นกใบเดียว อันนี้ไม่ดีเอาไม่เป็นไรเรายังมีตำราอีก1ใบดูตำนานกันดีกว่าอยากได้ก็เจนี่อยากได้เจตัวนี้นี่อยากได้ไปวิว8นะเจมาทีนะสาธุนะเจเอลินอเจเอลินอต้องมาเจเอลินอมาถือว่าเราคุ้มจัดป่ะเริ่มเลยอยากได้เอลินอเจเอลินอจงออกมา นางฟ้าเฮ้ยมาด้วยว่ะคนมันดวงดีนะครับ น่าเชื่อเลยนะเนี่ย เราก็ดวงดีเหมือนกันนะเนี่ยโอเคเอลินอร์เราเวล8พอดีหุยโอเคเลยเติมไปเมื่อกี้นี้ถือว่าได้ตัวที่ต้องการจัดอนุบิตเราเวล9แล้วนะครับ อนุบิตเวล9แล้วแต่เสียดายยังไม่มี rune ถ้ามี rune จะเก่งกว่านี้และก็ตัวนี้ครับทุกคนโอ้โหไม่คิดว่าจะดวงดีขนาดนี้ กุ๊กกุ๊กกุ๊กเวล8แล้วเอาแล้วบักไม้ทำยังไงกันดีหนาแต่เราก็ถือว่าดวงดีที่เราเปิดได้ประมาณนี้เนี่ยดูเจ๊ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ rune เลยอ่ะ นี่ยังเก่งขนาดนี้เนี่ยเอาเป็น rune แบบคุ้มกันดีกว่าเพราะว่าเรายืนอยู่แถวหลังอาจจะไม่ค่อยโดนส้นเท้าสักเท่าไหร่เฮ้ยเราไม่มี rune ในนี่ว่ะอันนี้เรามีแต่ rune ผู้พิทักษ์ว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
รูนปณิพานรูนปณิพานเราโอเคฝั่งนี้ยังมีอยู่เราต้องใส่ต้านทานมาเยอะมีรูนอะไรนะที่ไม่แบบไม่เอาโจมตีเลยได้ไหมเนี่ย
อันนี้ดีกว่า rune ผู้พิทักษ์ใส่ rune ผู้พิทักษ์ดีกว่าอ่ะคือมันเป็นตัวฮิวไงโหนี่ยังถึกอะ เอาว่าโอเคถึกแล้วเจ๊เราสบายแล้วโอเคอันนี้ก็เหมือนว่า rune เราใส่นะอยู่ครบทุกตัวแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ย rune มันยังไม่ค่อยได้ไอ้นี่เท่าไหร่นะยังไม่ได้แบบได้ดีๆมาก็เลยยังไม่เปลี่ยนป่ะพร้อมแล้วที่เราจะไปดักตบบักไม้ในไลฟ์กันตอนนี้ได้ข่าวว่ามันโม้ใหญ่เลย
ผมว่านนท์น่าจะดูอยู่เมื่อกี้อาจจะสั่นกลัวอาจจะสั่นตัวอาจจะไม่กล้าสู้กับเรา
ดูทีมผมก่อนตอนนี้คือแอคได้เลยนี่กิจกรรมฟรีที่เพิ่งได้มาที่ว่าเขาแจกตัวตำนานผมได้ตัวนี้มาวิว9เฮ้ยไอโกเลมวิว9เฮ้ยอนุบิดวิว9เฮ้ยคือขอแค่4ตัวพอแล้วเจตัวนี้วิว8ที่นี้แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมว่าจะได้ตัวซ้ำไปถึงไหนคือผมชอบมาก4ตัวนี้แล้วก็4ตัวหลังไม่เป็นไรกลางๆแล้วพอสู้ได้ใช้ได้อยู่โจ๊กเกอร์เราไม่มี rune เลยไม่อยากใส่ผมเลยใส่เป็นตัวนี้แทนเพราะตัวนี้มันทำให้มึนแล้วก็ stun ได้3ตัวถ้าดวงดีถือว่าเอาไว้เคาน์เตอร์ได้เลยได้เวลาแล้วพร้อมยังเนี่ยพร้อมยังเนี่ยฮะ
อัพอะไรดี
ไปเปิดไอ้นี่ก่อนแล้วกันเนี่ยมา
พยายามอัพเวลก่อน
เปิดเลยเปิดเลย เดี๋ยวส่งสารไว้ก่อนนะมันยังไม่อ่านเห็นไหมยังไม่เห็นอ๋อตัวเก่งแล้วว่ะเฮ้ยใช้ได้นะตัวอะไรไหนตัวที่เราหูมันวิว8หมดเลยอ่ะเฮ้ยแต่อนุบิดมันวิว8 เองเราวิว 9 อาตวินเอาโจ๊กลงมาโจ๊กวิว7โอ้ยสบาย
ที่คุณ หมดแล้วเหรอ แล้วก็คนนี้ ราคาร ลูกรักของผม แม่มดมาอันนี้โจ๊ก ลงใส่ไป แม่มดอยู่ไหนใส่ไป
ยังไม่อ่านเดี๋ยวต้องอีกสักข้อความหนึ่งนะครับเพื่อที่ได้กระตุ้นสักหนึ่ง
ก็อนุบิคุงอยู่หลังสุดไป นกแก้ว
เฮ้ยยังไม่มีข้อความเลยอ่ะดูดิเอ้ยมันปังหมดแล้วเว้ยเฮ้ย
อยากโดนพี่ไม้งัดใจจะขาดแล้วเนี่ยเฮ้ย คุณนนท์ ครับ
เฮ้ยเห็นแล้วว่ะ
คุณเห็นผมสุ่มไหมครับ
โอ้ย
เห็นผมสุ่มไหมครับทุกคนมีคนมาท้าว่ะ เฮ้ยมีคนมาท้าว่ะ
เอาไอดีมาเลยดีกว่า
ไม่ชอบนะไม่ชอบนะคุณมาท้าพวกนี้ไม่ชอบนะ ทุกคนกดไลค์กดไลค์ที่นนท์มาท้าไว้เดี๋ยวต้องโดนแล้วนนท์กูว่าต้องโดนแล้วเดี๋ยวรอกูจัดทีมเสร็จก่อน
โอ้โห โคตรอยากโดนเลยไหมมาเลยโอ้โหกูคัน
เดี๋ยวโดน แป๊บนึง เดี๋ยวกู
เนื้อคันตัวมาเนี่ย คืออยากจะโดนไม่ได้สักทีด้วยมาเร็วๆส่งไอดีมาส่งไอดีมาไอดีไม่รู้เลยมันมีรูนเก่งอยู่ตัวเดียวเลยโจ๊กเกอร์อยู่แถวหลังเดี๋ยวเราต้องจัดการแถวห้ลังก่อนอาจจะต้อง
ยอมไม่ได้บอกเลยว่ายอมไม่ได ยอมไม่ได้
เคาน์เตอร์เราอาจจะต้องเคาน์เตอร์ตัวทีใหม่ๆนะ เดี๋ยวก็รู้นะว่านี่ศิษย์อาจารย์เจเนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนเฮ้ยหัวเก่งนักเลย
ตอนนี้นนท์ไม่อยู่
เออ ได้ยินเปล่า
เฮ้ยนนท์เห็นหรือยังเห็นของกูหรือยัง
เฮ้ยไม่เท่าไหร่นะแต่กูกลัวโจ๊กเกอร์มึงอ่ะไอ้เหี้ย ทำไมไม่เปิดไอ้โจ๊กเกอร์แบบเยอะแยะขนาดนั้นวะโจ๊กเกอร์แบบโคตรเก่งเลยอะ
กูเปิดโจ๊กเกอร์ได้แล้วได้เห็น skill โจ๊กเกอร์ด้วยโคตรเอาจัด
เอายังอ่ะเอายังอ่ะไอ้แต้มเราห่างกัน300ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ป่ะ
มาชวนเลยชวนเลยมา
จัดไปเอาไปไว้ด้วยมันนะ โอเคมา
ทุกคนรักใครเชียร์ใครแล้วคอมเมนต์มาเลยทุกคน สู้ตาย
อยากจะโดนหนักๆเลยมีตัวไฟเหรอวะตัวไฟมาเต็มเลยอะตัวไฟอะไรเยอะแยะวะ
เดี๋ยวกูปั๊มมึงก่อนแล้วกันนนท์
เฮ้ยเอาหนักๆเลยนะ เอาไปบึ้มๆเลย
มา
โอ้โหราคาตัวยังใหญ่อะ เอ้ยมีเคาน์เตอร์ว่ะทำอะไรอ๋อไอ้นี่เลือดเหรอยังไง เอ้ยใจเย็นดิไหมโอ้ยเอาเถอะวะ เปิดเลยอะจะสาบไปหรอ ไม่อย่าสาบดิ
เนี่ยมันมีไอ้ตัวมึงกด
ไปเติมเลือดเลยไปเติมเลือดอะไรอ่ะฟื้นไม่ฟื้นนะไม่ฟื้นนะแช่แข็งหน่อยนะแช่แข็งหน่อยละกัน
นอนใจเย็นนอน
เอ้ยอะไรตายเหรอไม่จ่ายไม่แฉลบไม่แฉลบไอ้ไม้เอาเติมเลือดอยู่นะ เอ้ยโอ้ยมันเคาน์เตอร์ว่ะมันเคาน์เตอร์ว่ะไม่เป็นไรเติมเลือดตัวอื่น เอ้ย มันเอาเรื่องนี่หว่าตัวนี้ เอ้ยอยู่อีกแล้วเหรอโอ้โหมันจะอยู่อย่างเดียวเลยเว้ย อย่างนี้ต้องโดนอะไรแล้วจะต้องโดนอะไรแล้วทีเด็ดไหม ไอ้โจ๊กอะไรหยุดก่อนไหมหยุดก่อนอานนท์หยุดนะหยุดนะไหมทำอะไรเนี่ยอะไรไหมหยุดนะหยุดหยุดเลยมึงหยุดเลยไหมอะไรมึงอะไรทำอะไรเอ้ยมันมีสองชีวิตนี่ว่ะไอ้ไหมหยุดก่อนหยุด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 ก่อนหยุดก่อนเฮ้ยเติมเลือดว่ะเติมเลือดว่ะโดนไอ้เหี้ยเติมกูต้องเสียตัวนี้แล้วว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยอ้าวไอ้ไม่แสบมากเอาไปเลยเอาคืนไป เอาอะไรไม่กูมึงเอาคืนไปเลยอะไรตีอะไรอ่ะทำอะไรทำอะไรวะ
ไอ้นนท์ยากูตีอยู่ไอ้นนท์ยา
อะไรไหม เอาไม้แตกนะไอ้หยุดก่อนนะไม้ทำอะไรเหรอฮะปัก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 ไปโอ้โหเจ็บเจ็บจานเจ็บจานเลยไหมชิบหายละไหม ไหม เติมไปเท่าไหร่เนี่ยไหมอะไรทำอะไรไหมใจเย็นเย็นก่อนใจเย็นเย็นไม่ต้องรีบคุยกันก่อน เฮ้ย ไอ้ไม่ใจเย็นเย็นดิโอ้ย โอ้มีบัฟอะไรอะไรเรียกเลือดทำไมเรียกเลือดทำไมอ่ะโอ้โหเลือดยังเต็มเลยเลือดยังเต็มเลย ยังไงดีไหมยังไงดี เฮ้ยมีก็ตีนกกูทำไมเนี่ยมึงตีนกกูทำไม ตีนกทำไมไอ้ไปยอมเซอร์ อะไรทำอะไรจะเติมเลือดอีกแล้วเลยมันต้องไปสตันสักหน่อยตุ๊ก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 ไปอ่ะไม้อ่ะยอมยังฮัลโหลยังไม่ยอมอีกเหรอ ไอ้จะไปเคาน์เตอร์อีกแล้วนะไม้ทำอะไรนะโอ้ยจะตายแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไหมเรียบร้อยเตรียมตัวเลยโอ้โหเลือดเพิ่มมาเยอะเว้ย เพิ่มเยอะอยู่เว้ยไหมเอาว่ะ เอาว่ะ
ดูดิ skill ดิ
เอาว่ะมึงตีดิก็มึงก็ตีกูก็รอมึงอยู่นี่ไง ตัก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 เรียบร้อยไปไง มึงตีดิ ก็มึงก็ตีไอ้เหี้ย
เอาไอ้
เรียบร้อยไปไง
ไอ้นอนกูไม่ยอมเอาใหม่กูไม่ยอม
เกินไปว่ะหมดเลย10,000ของไอ้ไหมโอ้กูขอโทษนะไหมโอ
ไอ้นอนกูไม่ยอมเอาใหม่กูไม่ยอม
้ เกินไปว่ะอะไรเลย
ไอ้นอนมันตัวเคาน์เตอร์
โอ้น่ากลัวโอ้น่ากลัวจัด
ไอ้นนท์ห้ามแอบดูนะกูเปลี่ยนทีมก่อนห้ามแอบดูนะ
โอ้บอกแล้วไงทีเด็ดของอาจารย์เจเห็นไหมเจออาจารย์เจมาสเตอร์กูเข้าไป
ไอ้นนท์ปกติตัวนั้นอ่ะมันต้องมีแบบการโดนเผามาถึงตันไม่ใช่เหรอวะ
ตัวไหน
ไอ้ตัวที่มึงตันกูอ่ะ
อ๋อไอตัวที่มันเสกอะ
เออ
คือถ้าตัวมันน้อยอะมันสตันแน่ๆตัว100%ก็คือถ้ามึงเหลือตัวเดียวถ้าแล้วกูเหลือไอตัวนั้นคือมึงยังไงก็แพ้ไงเข้าใจปะ
โดนแม่งโดนตันรัวเลยอ่ะ
เฮ้ยแล้วกูจะบอกอะไรมึงไงนะไอตัวนางฟ้ากูเพิ่งเปิดได้เลย2ตัวก่อนมาดวลกับมึงเนี่ยรู้ป่ะเมื่อกี้เลย
เหี้ยแต่ว่าไอ้เหี้ยแม่ง เปิดตัวเคาน์เตอร์กูด้วยกูยังชอบ
อ่ะเดี๋ยวให้แก้ตัวอีกทีเดี๋ยวให้แก้ตัวอีกทีเอาไปสับแผนก่อนไปสับแผนก่อนอ่ะไหม
กูพอมานนท์กูมั่นใจในการ์ดที่กูเพิ่งได้มันไม่ได้แล้วโอนมาเลย
พร้อมแล้วป่ะ เออ นั่นสิวะเติมมาต้องหลายบาท
โอนมาเลย
เฮ้ยเอาตัวไอ้เฮียนี่มาไอ้ตัวกระโปรงลิงเนี่ยไอ้นี่โคตรป่วนเลยเนี่ยไอ้โอริออนอะ
รวยแล้ว
โอ้ไม่เอาโอริออนมาเลยเหรอไม่เอาบัฟอะไรแล้วใจเย็นๆก่อนปักเข้าไปหนึ่งทีวอร์มเบาๆก่อนไม่ตีเหรอไม่ตีเหรอ
ใจเย็นดิกดไถโยไถโยไถโย
ไอ้จะปลากาละมาแช่แข่งก่อน
มา
โอ้ยเจ็บนะเนี่ยอย่างจี๊ดแล้ววะไม่ทำจี๊ดแล้ววะ ไอ้จะไปใจเย็นๆคุยกันก่อนเขาเจอ เพื่อจะตายว่ะอุ้ยไม่ตายไหมทำไงดีวะน่ะไอ้เหี้ยแม่งเปลี่ยนการได้เวน
ตัดแล้ว ไม่ต้องเล่นไอ้นอนไม่ต้องเล่น
เฮ้ยอะไรยังไม่โลกไม่โลกไม่โลกนกเวียงอยู่นกเวียงอยู่
อย่าไอ้
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้ตายไปเลยให้ตายไปเลยให้ตายไปเลยต่อยก่อนต่อยก่อน
จังวะ
แต่ตัวเนี้ยมึงต้องโดนแล้วแหละไม้ต้องโดนแล้วอะไรเพิ่มทำไมแอคแท็กกูตีมึงอยู่ตี อยู่ไหมด้วยทีเดียวไอ้เหี้ยวแตกนะไหมรู้ฮะยังไงดียังไงดีฮัลโหลฮะตีเปล่าไหมตีเปล่านกตายนะ
เย็ดนี
เอาออกมาตีอะไรอะ counter attack อีกแล้วเนี่ยเติมเลือดกันก่อน
ไอ้เหี้ยราคาเหลืตายง่ายดิวะ
เออ ยังไงเฮ้ยอย่าเพิ่งตีใจเย็นๆคุยกันก่อนตุ๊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 โอ้ยมันต้านทานวะรอบนี้ต้านทานเว้ยอย่างนี้มึงต้องโจรเสียหน่อยแล้วเผาไปเลยต้องเผาไปเลย
กลับไปเอากลับไปเอากลับไป
เอ้ยใจเย็นๆอย่าเพิ่งเอาไหมกูไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ขโมยอะไรโดนขโมยอะไรอยากได้เอาให้
อะไรนิดหน่อยเฮ้ยโอ้เลือดน้อยแล้วว่าไหมทำไงดีวะต้องตีแล้วไอ้เชลละสลับกันหน่อยนายจ้าสลับเลือดกันสักหน่อยเฮ้ยเอ้าทำไมไปเพิ่มอันนั้นนะกูตีตัวหน้ามึงอยู่ <laughs> กูยังตีตัวหน้าอยู่เลยอ้าวไปงานหยาบแล้วนะเฮ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นๆนายจ้า คุยกันก่อน
โอ้ไอ้เหี้ยมึงตันกูอีกแล้วเนี่ย
โอ้โหชิบหายแล้วไหมงานหยาบไอ้คุยกันก่อนอย่าพึ่งตีอุ้ย อุ้ย คุยกันก่อนเอ้ยอย่าพึ่งตีกูเร่งความเร็วแป๊บนึงยังไงดีไหม เฮ้ยมันล็อกมีล็อกว่ะมีล็อกอุ้ยเฮียมันล็อกตัวถูกด้วยว่ะไหม เชียร์แล้ว อุ้ย เฮ้ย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 อะไรอะหยุดก่อนเฮ้ยมีส่วนเว้ยเฮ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 ียแล้วไอ้ไม้เบาไม่เบาไม่เบาไม่โอ้เบาไอ้ไม้โอ้กูแตกกูตายกูตายกูตายแล้วไอ้ไม้ เบาก่อนไม้โอ้ไอ้มึนอยู่มึนอยู่มันมึนอยู่โอ้ยไม้โอ้มึงตีไม่หยุดเลยโอ้ยเว้ยเลยโอ้โอ้มันตายไม่หยุดเลย
ไอ้โดนไอ้ก็ไอ้เหี้ย
โอ้ยไม้โอ้ หนึ่งเท่ากันเสมอเสมอเสมออีกเกมหนึ่งเสมอ
ไอ้เหี้ยโดนตันรัวๆไปดิโดนตันรัวๆไปดิ
มันดวงดีแต่ว่าเมื่อกี้มึงเป็นสลับไอ้นี่กูพอดีเลยกูเลยโดนเลยเมื่อกี้ดิอีกเฉยเลยโอ้โหเอาอีกตางดิโอ้โหยังไม่ไอ้นี่เลย
ทีเซอร์เล่นกวนตีนให้ดู
แต่ต้องโดนหน่อยแล้วแหละตานี้แสบเลยเมื่อกี้จี๊ดเลย จี๊ดเลยมึงต้องเอาคืนกันหน่อย
โอ้โหเหี้ยมึงวิ่งไปมึงตีแรงจังวะเนี่ย
เพิ่มอีกแล้วอนุวิทย์ไฟวิว9แล้วยังไงเฮ้ยไอ้เฮียนเผาการได้ด้วยเหรอวะ
เอาการแม่งเลย
หายแล้ว กูจะใช้ไอ้นั่นเคาน์เตอร์เลยโอ้โหเซอร์ไพรส์กูเลยเซอร์ไพรส์กูเลยว่ะ เฮ้ยอีกแล้วเหรอไม่มึงทำอะไรเนี่ยเล่นไมโกใส่กูอีกแล้วไม่มึงเป็นคนอย่างนี้เหรอ เป็นคนอย่างนี้เหรอเป็นคนอย่างนี้เหรอ
โอ้ลาทูเฮียลาพิษกูไม่ตีเบาสัตว์
เบาเบาเบามันเป็นธาตุน้ำเหมือนกัน อุ้ยเอาเฮียและแม่ง
เฮียตันตีสวย
กูจี๊ดเลยกูจี๊ดเลยเฮ้ยเคาน์เตอร์แล้วกูตายเลยหนึ่งตัวโอ้โหตายไปเลยต้องโดนแล้วไม่ต้องโดนแล้วว่ะไอ้นี่มันทำจี๊ดมันทำแสบแสบเลยเมื่อกี้เนี้ย
ไม่ใช่การเหรอเพื่อน
เฮ้ยไปตีมตายนะไหมเฮ้ยเฮีย เผาการ์ดกูอีกแล้ว เอาแจ๊แจ๊ไปแจ๊แจ๊พอแจ๊แจ๊พอหอมปากหอมคอก่อนแจ๊แจ๊ นี่มันเป็นนักมายากลเผาการ์ด
ได้
เฮ้ยอะไร
อ้าวเฮ้ยเฮีย
อะไรไหมทำอะไรอะ
ไอ้เฮียเอาชิบหาย
ทำอะไรเหรอ อะไรอะจะตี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 เหรอไหมจะตีตีเหรอ
ไอ้เหี้ยเรียบร้อย
รออยู่ได้เวลาแล้วนะไหมอ้าวถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็
ไอ้เหี้ยเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ไม่เอ๋ยเฮ้ยไล่เทียมทานอ้าวเชี่ยแล้วมันเร็วว่ะเอามันทันอ้าวไม่ทันนี่ว่ะอ้าวยังโดนอยู่อ๋อไรเทียมทานตรงนี้ ไม่เป็นไรต่อให้ก่อนให้โดนตีนไปก่อนให้โดนไปก่อนรออย่างเดียวตอนนี้ <laughs> หมดแล้วเหรอ เฮ้ยมึงเผาการ์ดกูเล่นอีกแล้ว
เออ
อะไรอะนี่โดนอยู่นะไหมมึงเผาการ์ดกูเหรอเผาการ์ดกูเหรอ เอาไม่เป็นไรสตันไปเลยอะเอาสะท้อนไปสะท้อนไปลงหัวไปสโลมดิขอตีก่อนก่อนจะตายเราเคาน์เตอร์พอทันพอดีเลยไหมเรียบร้อยเติมเลือดก่อนเอาแช่ไปเลยไหมไม่เป็นไรเอาจะทำอะไรอะไหมฮะเคาน์เตอร์แอนแท็ก รอบนี้มันจะไม่รอดแล้วแหละไหมมันไม่พลิกมันเกมเมื่อกี้นี่แล้วนะ
นอนนอนนอนของกูตอแหลมาก
ไม่ตายหรอกนะกูยังยืนไหว อยู่ <laughs> โอ้ไอ้ไม้งานหยาบแล้วหยาบแล้วไหมอันนี้คือหยาบแล้ว
อยากไหม
หยาบแล้วทำไมอะลาปิด
ไอ้เหี้ยตัวโคตรเบา
อ้าว อุ้ยเชี่ยอะไรวะมันทำอะไรวะ ต้านทานไรเตรียมทานอีกแล้วเชี่ยตัวนี้มันดีจังวะโล ให้ตีไปก่อนให้ตีไปก่อนให้ตีไปก่อนเอาโลออกก่อนโลออกหน่อยเอาโลออกหน่อยเอาโลหน่อยไหมเอาโลออกหน่อยเอาไหมโลหน่อยเอาโลออกหน่อยเอาโลออกหน่อย
โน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 
เอ้ยอย่าบึ้งอย่าบึ้งอย่าบึ้งทำอะไรทำอะไรทำอะไรใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอ้ยใจเย็นเย็นวัยรุ่นคุยกันก่อน คุยกันก่อนใจเย็นเย็นต้องรีบกดแล้วไหวไหม
โนนโนน
ไหม เอ้ยไหม อยากจะเพิ่มเลือดอีกแล้วไหมฮะจงหายไป ป้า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  ไม่พลิกแล้วไหม โอ้
หมดกันทุกตัวที่กูสุ่มมา เวลมันน้อยทุกคน
โจ๊กเกอร์มึงไม่ได้เล่นเลยเชี่ยเมื่อกี้เนี่ย thank you ขอบใจหลายที่มาให้ดักตบนะ
ได้ เจอกันไว้มาสู้กันใหม่ไว้มาสู้กันใหม่
ไว้มาสู้กันใหม่ไว้มาสู้กันใหม่เดี๋ยวถ้าไลฟ์ไหนเปิดได้เยอะกว่านี้อีกนะเดี๋ยวกูมาใหม่กูหมั่นไส้
ต้องเติมแล้วต้องเติมแล้วต้องเติมแล้ว
<laughs> เป็นไงก็บอกแล้วไงว่าคาไลท์โอ้โหโดนไป3เกมอ่ะเละเลยดวงกูดีด้วยแหละเมื่อกี้เนี้ยแม่งเปิดได้ตัวนั้นมาวิว8พอดีเลยโอ้โหเกือบเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบเกมนี้นะครับอย่าลืมไปกดดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับในลิงก์ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์โหลดเอาไว้ให้นะครับคุณไปโหลดกันได้เลยนะกับเกมนี้เลยนะครับ Summoner War Lost Angeles เฮ้ย Summoner War Lost Centuria เฮ้ยพลิกกันได้ตลอดเวลาเมื่อกี้จะแพ้อยู่แล้วนะเกือบแพ้อนุบิดเกมนั้นนะยังพลิกกลับมาได้นะครับบอกแล้วนี่คือความสนุกของเกมนี้เลยตื่นเต้นเร้าใจทุกวินาทีกันเลยทีเดียวโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้ากันสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายเจอกันนะจ๊ะ อย่าลืมไปโหลดมาเยอะบ๊ายบายเจอกัน ดักตบคนแล้วมันก็อารมณ์ดีไง